ความหวังให้คนใจสูงย้ำเตือนให้ได้รู้มีคนที่คอยดูความสำเร็จทางลังวันนี้อาจจะยังมองไม่เห็นฟังฟันแต่ต้งเชื่อมั่นฝ่าฟันมันไปให้ได้คงไม่นานฟ้าที่ดูสดใสจะทอสถานให้เราเดินขึ้นไป ไม่ไม่ไม่ขึ้น้อยอ่ะ